ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเครื่องเจียว ตัวนี้เจียวกากหมูนะครับเจียว หมูกระจกนะครับเราก็ได้ ผลิตเสร็จสิ้นวันนี้นะครับ เราก็ออกแบบมานะครับสุดความสามารถกันนะครับตัวนี้ใช้กระทะเบอร์สามสิบนะครับ เบอร์สามสิบนะครับด้านล่างก็จะเป็นเตาแก๊สหูฟู่ เค บี แปด นะครับ ล้อเข็นได้นะครับเข็นเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับตัวนี้ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็น มอเตอร์เกียร์ในตัวนะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์สามารถที่จะปรับซ้ายขวาได้ นะครับเร่งช้าเร็วได้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับก็ใช้ไฟบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับแต่มอเตอร์เป็นมอเตอร์ชนิดพิเศษนะครับอันนี้เป็น มอเตอร์เกียร์ในตัวนะครับจะไม่มีสายพานเข้ามายุ่งเกี่ยวให้ยุ่งยากนะครับ อันนี้ใบพายนะครับใบพายก็เราก็ออกแบบมาให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เลยนะครับส่วนกระทะก็จะเป็นกระทะใบบัวเบอร์สามสิบนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับก็เปิดไฟนะครับก็จะมีการโชว์การทำงานนะครับอันนี้ปรับซ้ายขวานะครับปรับซ้ายขวานะครับ ปรับซ้ายขวาแล้วก็สามารถที่จะเร่งรอบช้าเร็วได้นะครับ ลักษณะการกวนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเร่งรอบช้าเร็วก็ได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้นะครับก็จะช้อนนะครับช้อนช้อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ เบาแรงไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ ท่านต้องใช้ใบพายนะครับช่วย ช่วยเป็นบางจังหวะนะครับ นะครับสมมติว่า อันนี้นะครับก็จะใช้ใบพายช่วยเป็น บางจังหวะอย่างนี้นะครับใช้ใบพายช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับก็สามารถที่จะเร่งรอบความเร็วได้ นะครับ ช้าเร็วได้นะครับก็ใช้ใบพายช่วยนะครับ ใบพายช่วยเพราะว่าไม่สามารถที่จะกวาดทั่วกระทะได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ให้กวนนะครับเป็นเป็นเป็นการเจียวนะครับเจียวกากหมูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะได้ ศึกษาและก็พัฒนาต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวแรกที่ผลิตขึ้นมานะครับ สำหรับใบพายชนิดนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ผลิตขึ้นมา
เบาแรงไปได้เยอะเลยนะ มันพองนั่นเริ่มจะนั่นแล้วครับเพราะหมูมันเริ่มพอง
อืม แต่ว่าเขาจะต้องปรับแกนใหม่
เออ
ถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
เออ
ตอนแรกเราเรายังคิดกลัวปัญหาว่ามันจะกวาดหก
ใช่
เราเลยมาปรับปรับใช้
แต่ถ้าเร็วหกแน่
ครับ
ถ้าปรับเร็วหกแน่ถ้าเร็วกว่านี้หกแน่
ใช่ เออทีนี้
แต่ระดับนี้น่าจะได้อยู่
ครับถึงผมบอกว่าพยายามต้องต้องต้องมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราเราต้องใช้พายช่วย พายช่วยเขี่ยอะไรพวกนี้ออกบ้าง
ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ครับเนี่ยมันมันมันเบาแรงได้ส่วนหนึ่งคือไอ้ช่วงช่วงที่ว่ามันจะหนัก ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
นี่กล้ามขึ้นแล้วตั้งแต่เขาขึ้น
ใช่ครับใช่เพราะว่าทั้งสองแขนเนี่ยเราร้อนด้วย อันนี้ก็ก็คืออย่างที่ผมอ่าอธิบายฟังทีแรกคือเราอาจจะต้องช่วยบ้าง
ใช่ใช่มันก็ต้องช่วยอยู่แล้วของคนนั้นที่เล่าให้ฟังอ่ะที่อยู่เอ่อ
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับหลังจากที่กระทะแรกเสร็จไปนะครับเป็นกระทะประเดิมเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นกระทะที่สองนะครับครั้งละสิบกิโลกรัมนะครับอันนี้เป็นหมูกระจกนะครับเครื่องเจียวหมูกระจกรุ่นใหม่ครั้งละสิบกิโลเลยครับ ครับอันนี้ที่เจียวออกมาได้นะครับ นะครับก็ออกมาได้ สวยงามครับ อ่ะเรามาลองกันกระทะที่สองนะครับ อันนี้ใช้ความร้อนสูงนะครับ ใบพายออกแบบมาพิเศษเลยนะครับเทคนิคก็พิเศษเลยนะครับ กล่องควบคุมเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับปรับรอบช้าเร็วได้ซ้ายขวาได้ นะครับซึ่งการปรับซ้ายขวาก็จะมีผลต่อการเจียวหมูกระจกนะครับ ครับตอนนี้ใช้รอบช้าก่อนนะครับ ค่อยๆพายไปนะครับ เนี่ยผมก็ตอนแรกคิดเอ๊ะมันคิดดูคำนวณแล้วทันแน่นอน ที่กระทะที่สองก็ผ่านไป เรียบร้อยนะครับก็ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจครับข้อข้อดีของใบพายนี้นะครับเราไม่ต้องมีหัวยกนะครับถ้าเรา ดึงใบพายมาขนาดนี้ใบพายจะค้างอยู่ประมาณนี้ ถ้าเรายืนทำอย่างนี้ถ้าแก๊ส เราเราหันแก๊สแก๊สมาทางนี้ก็ได้นะ หันหันควบคุมแก๊สมาทางนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนแรกเขาหันมาทางนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะควบคุมอยู่ตรงนู้นน่าจะหันแก๊สไปทางนู้น ผมก็เลยให้เขาหันแก๊สทางนู้นแล้วก็ยกยกยกสลับแก๊ส